มีการกล่าวอ้าง
อืม
นะไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่
ใช่
ที่เข้ามาพูดคุยกับทางน้องไนซ์
ค่ะ
ในทางลับเป็นการส่วนตัวยืนยันครับว่าไม่มีใครมาสอนน้องไนซ์เขารับรู้ด้วยตัวเองและน้องไนซ์เนี่ยสอนพ่อและแม่แอดมินด้วย
ค่ะ
นี่คุณผู้ชมสอนได้ยันพ่อกับแม่
เห็นมีหลาย
เปิดศึกรอบด้านครับคุณผู้ชมครับสำหรับกลุ่มนิรมิตเทวาจุตินะครับหรือว่ากลุ่มของน้องไนซ์นะครับวันนี้เนี่ยปรากฏว่าได้มีการมอบหมายให้ทนายธรรมราช
ค่ะ
บุกไปถึงทำเนียบรัฐบาลนะครับเอาผิดกับสื่อหลักๆก็คือผู้ลงตัวก็คือรายการโหนกระแสนะครับของพี่หนุ่มกรรชัยนั่นแหละที่เขามีปัญหากันอยู่แต่ตอนนี้เนี่ยมีเพิ่มแล้วนะครับนอกจากโหนกระแสนะครับเขาก็จะฟ้องสื่ออื่นๆด้วยนะครับคือวันนี้ไปยื่นหนังสือถึงนายกที่ทำเนียบครับให้จัดการกับเรื่องที่เกิดขึ้นนี่แหละเดือดร้อนถึงนายกนะพี่มุกนะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
กลายเป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับคือทางด้านทนายความแล้วก็ทีมแอดมินน่ะเขาไปกันเมื่อเช้านะครับรวมไปถึงบรรดาลูกศิษย์นะไปที่ทำเนียบเนี่ยบอกสื่อบิดเบือนนำเสนอไม่ครบถ้วนนะครับข่าวเท็จทำให้สังคมเนี่ยแตกแยกนะพี่มุกนะเขาว่ายังไงบ้าง
ค่ะต้องบอกว่าทางด้านของทนายธรรมราชนะอันนี้เขาก็เป็นทนายของน้องไนท์เนาะแล้วก็เป็นตัวแทนใช่เป็นตัวแทนทีมแอดมินทีมเทวจุติอะไรของเขาเนี่ยนะคะแน่นอนว่ามีการไปยื่นหนังสือร้องเรียนต่อนายเศรษฐาทวีสินก็คือนายกรัฐมนตรีคุณผู้ชมแล้วก็ขอให้ดำเนินการเอาผิดสื่อมวลชนที่นำเสนอข่าวเท็จข่าวปลอมเนี่ยทำให้สังคมแตกแยกอย่างนั้นอย่างนี้นะคะทีนี้ค่ะต้องบอกว่าสื่อมวลชนบางรายที่เขาพูดถึงเนี่ยรายการหลักๆเลยน้องอาร์มก็จะคงหนีไม่พ้นโหนกระแสเพราะว่าโอ้โหเป็นประเด็นกันอย่างต่อเนื่องใช่
แล้วก็ครอบครัวด้วยนะ เขาเปิดเป็นประเด็นแรกตอนนั้นพี่หนุ่มโหนกระแสเนี่ยเป็นคนเปิดประเด็นเรื่องน้องไนซ์เป็นรายการแรก
ใช่ค่ะ ถูกเรื่องมันก็เลยแดงมาจนถึงตอนนี้นะคะแน่นอนว่าเขาบอกว่าเนี่ยไม่เฉพาะกรณีของน้องไนท์นะแต่ว่ารวมไปถึงเรื่องอื่นๆก่อนหน้านี้ด้วยที่นำเรื่องราวอันเป็นเท็จเนี่ยรู้จริงบ้างไม่จริงบ้างเอาไปนำเสนอผ่านสื่อนะคะเป็นรายการสนทนาพูดคุยหรือรายการทอล์กโชว์ทำให้สังคมเนี่ยเกิดการวิพากษ์วิจารณ์จนถึงขั้นแตกแยกเป็น2ฝ่ายมีทั้งฝ่ายเห็นด้วยแน่นอนก็ต้องมีฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยใช่ไหมคะจนทะเลาะกันซึ่งข้อความดังกล่าวเนี่ยเป็นเท็จโดยชัดเจนโอ้โหเรียกได้ว่าเขาก็พูดแบบนี้ต่อมาค่ะก็เลยนำหลักฐานอันนี้แหละมาร้องต่อนายกรัฐมนตรีนะคะเพื่อให้นายกเนี่ยมีคำสั่งสั่งไปยังผู้มีอำนาจในเรื่องนี้ตั้งกรรมการบอกให้ตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงถ้าหากว่าเป็นจริงเนี่ยก็ขอให้นายกตั้งคณะทำงานแล้วก็จัดระเบียบสื่อมวลชนซะอย่างเช่นเรื่องนี้แหละ หัวข้อนะน้องอามเรื่องที่อาจารย์น้องไนท์เนี่ยหรือว่าน้องไนท์เนี่ยอ้างเป็นพระพุทธเจ้ามาเกิดไอเนี้ยเรื่องนี้เนี่ยพูดในรายการโหนกระแส ทีนี้ล่ะค่ะสื่อก็ยังไม่เคลียร์ประเด็นนี้อีกอันนี้เรื่องหลักๆเลยนะคะเป็นเรื่องที่เขาพาดหัวว่าอาจารย์น้องไนท์อ้างเป็นพระพุทธเจ้าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เขาบอกแบบนี้อีกเรื่องนึงเรื่องพระที่ก้มกราบเด็กเนี่ยก็ไม่เป็นความจริงไม่เคยนะน้องไนท์นี่ไม่เคยนะไม่เคยมีพระมาก้มกราบมีแต่อาจารย์น้องไนท์นี่แหละที่ไปก้มกราบพระนี่อันนี้ทนายเขาก็บอกแบบนี้นะคะซึ่งแน่นอนว่าเรื่องของน้องไนท์เนี่ยมีทั้งเรื่องความเชื่อแล้วก็เรื่องของคำสอนซึ่งคำสอนก็มีมากมายแต่สื่อเนี่ยไม่ยอมนำเสนอเองไปนำเสนอเรื่องที่แบบเป็นข้อมูลเท็จแล้วก็ใส่ความทำให้น้องเนี่ยถูกโจมตีต่างๆนานา ในเรื่องของคำสอนเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วแหละเพราะว่าเป็นคำสอนที่ออกจากพระไตรปิฎกมันไม่มีผิดเพี้ยนเลยแต่สื่อนี่แหละไปทำให้ผิดเพี้ยนไปเองนะคะแล้วก็สังคมโจมตีพยายามขุดเรื่องต่างๆที่มันเป็นเท็จทั้งเรื่องของการอ้างพระพุทธเจ้าบ้างพระกับเด็กบ้างเรื่องเท็จเนี่ยคือพระกราบเด็กแต่เรื่องจริงน้องอาร์มคือเด็กเนี่ยกราบพระ
อืม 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 อืมทีนี้พี่มุก
ค่ะ
มันมีประเด็นสำคัญในการแถลงของทนายธรรมราชเมื่อเช้าเนี่ยนะครับ
ค่ะ ใช่
บางช่วงบางตอนเนี่ยนะครับมันมีการกล่าวอ้าง
ค่ะ
นะไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่
ใช่
ที่เข้ามาพูดคุยกับทางน้องไนท์
ค่ะ
ในทางลับเป็นการส่วนตัว
อืม
นี่ทนายธรรมราชอ้างว่าอย่างนั้นนะครับผู้ชมนะครับคือมีทั้งสายแพทย์
อืม
สายกฎหมายและสายการเมือง
ค่ะ
ที่เข้ามาพูดคุยนะครับทนายธรรมราชบอกตนเองเนี่ยมีคลิปเป็นหลักฐานนะครับมาสอบถามได้ประเด็นที่สื่อมวลชนสอบถามน้องไนท์เนี่ยรู้จริงไหมเชื่อมจิตได้จริงไหมนะครับผู้ใหญ่เหล่านี้เนี่ยเข้ามาสอบถามเหมือนกัน
อืม ค่ะ
และไม่ได้ถามอย่างเดียวนะครับเข้ามาถามเรื่องธรรมะอีกต่างหาก
อืม
ทุกฝ่ายให้การยอมรับในตัวของน้องไนท์หมด
ค่ะ
เรามีหลักฐานซึ่งเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในสังคมเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่าย นี่ทนายธรรมราชพูดนะครับลองไปฟังครับ
ไม่ใช่คำสอน เพราะฉะนั้นการเชื่อมจิตคือวิธีการเข้าสู่การ ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน
แต่ด้วยวัยของน้องไนซ์เนี่ยจะสามารถทำได้ขนาดนั้นเลย
คืออันนี้ยืนยันชัดๆอีกรอบนะครับว่าที่ทนายรณชัยตั้งข้อสงสัยว่า น้องไนท์ มีคนมาสอนอีกทีเนี่ยผมยืนยันชัดตรงนี้เลยนะครับยืนยันชัดๆตรงนี้เลยว่าไม่มีน้องไนท์รู้ด้วยตัวของตัวเองคำสอนที่ออกมาคือน้องไนท์สอนพ่อแม่ด้วยสอนแอดมินด้วยครับ ไปพิสูจน์ได้ครับเพราะว่าสำนักพุทธบอกจะตรวจสอบทางครอบครัวเขาไม่ได้ขัดข้องอะไรเลย แต่ว่าการตรวจสอบเนี่ยคุณไม่ใช่ว่าจะไปทำในลักษณะที่วิธีการที่มันป่าเถื่อนต้องเป็นไปตามกรอบของกฎหมายที่สามารถรับได้กันทั้งสองฝ่ายแล้วไปนั่งถามเลยเพราะที่ผ่านมามีผู้ใหญ่หลายฝ่ายเนี่ยก็สงสัยแบบนี้ขอเข้ามาคุยในทางลับในทางลับหมายว่าทางส่วนตัวซึ่งเป็นผู้ใหญ่ที่ผมไม่คือเอ่ยชื่อเดี๋ยวจะเป็นประเด็นผู้ใหญ่ในสายแพทย์ก็ดี สายกฎหมายก็ดีสายการเมืองก็ดีเข้ามาคุยแล้วมีการอัดคลิปเป็นหลักฐานให้หมด ว่ามาสอบถามในประเด็นที่ท่านถามผมแล้วว่าน้องไนท์รู้ธรรมะจริงหรือไม่ครับเขาก็มาถามเหมือนกันแล้วเขาไม่ได้ถามแค่นี้เขาก็ถามเรื่องข้อธรรมะด้วยซึ่งทุกฝ่ายยอมรับหมด ที่เข้ามา มีหลักฐานครับ
นี่ คุณผู้ชม มีตามที่ทนายธรรมราชบอกจริงหรือไม่นะครับหลายฝ่ายก็เรียกร้องบอกให้เอาหลักฐานมาอยากจะรู้เหมือนกันไม่ใช่เรื่องผิดความศรัทธานะคนเหล่านี้ศรัทธาได้นะครับแต่ละคนก็อยากรู้ว่าคุณเอาใครมาอ้าง
ค่ะ ใช่ อืม
รวมไปถึงบางช่วงบางตอนที่ทนายธรรมราชพูดพี่มุก
ค่ะ
เรื่องการเชื่อมจิตนะครับมันเป็นวิธีการไม่ใช่คำสอนนักข่าวก็ถามว่าเอายังไงดีเรื่องเชื่อมจิตเนี่ยมันจะพิสูจน์กันยังไงนะครับ
อืม ใช่
เขาบอกว่ามันเป็นวิธีการไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้านะครับการเข้าสู่วิปัสสนากรรมฐานและนั่งสมาธินะครับยืนยันนะครับอันนี้สวนไปถึงทนายอนันตชัยทนายกระดูกเหล็กเลยนะครับบอกว่าที่ทนายอนันตชัยตั้งข้อสงสัยว่าน้องไนท์เนี่ยมีคนมาสอนอีกทีหรือเปล่าเนี่ยยืนยันครับว่าไม่มีใครมาสอนน้องไนท์เขารับรู้ด้วยตัวเองและน้องไนท์เนี่ยสอนพ่อและแม่แอดมินด้วย
ค่ะอืม
นี่ คุณผู้ชมสอนได้ยันพ่อกับแม่
เห็นมีหลายคนน้องอาร์มโอ้โฮในคลิปใน Social เต็มเลยดาราก็ไปนะโอ้โฮเรียกได้ว่าคนเยอะนะคะที่เขาไปอยากจะรู้แล้วก็อยากจะเป็นลูกศิษย์ลูกหาของน้องไนซ์อย่างเงี้ยนะคะ
คือเนี่ยเขาบอกว่ามันสอนได้ยันพ่อแม่คุณผู้ชม
อืม
และก็แอดมินด้วย
ค่ะ
ไปพิสูจน์ได้นะครับท้าพิสูจน์นะครับผู้ชมครับที่ผ่านมาเนี่ยสำนักพุทธบอกจะตรวจสอบ
อืม
ทางครอบครัวไม่ได้ขัดข้องแต่ไอการตรวจสอบเนี่ยต้องไม่ป่าเถื่อนและเป็นไปตามกรอบกฎหมายที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยรับได้
ค่ะ อืม ค่ะ
นี่เป็น บทบาทของนายธรรมราชเมื่อเช้าที่ผ่านมาบางช่วงเนี่ยก็พาดพิงไปถึงคุณแพรรี่ด้วยอีกต่างหากนะครับผู้ชมจนกลายเป็นเรื่องราวบานปลายวันนี้หลายคนก็รอดูว่า
ใช่
สำนักพุทธเนี่ยนะครับจะออกมาจัดการกับปัญหานี้ยังไงนะครับแน่นอนว่าเรื่องแบบนี้มันก็ต้องมีทั้งฝ่ายที่ศรัทธาคือฝ่ายที่เขาเชื่อแล้วก็ฝ่ายกับคนที่ตั้งคำถามที่คนที่ไม่เชื่อนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดาในเรื่องแบบนี้มันพิสูจน์ยากนะถามว่าน้องเชื่อมจิตได้จริงไหมวันนี้ก็ยังไม่มีการพิสูจน์ชัดเจนได้มีแต่คนที่เขาศรัทธานะครับหลายคนก็ให้กำลังใจ
ใช่ ใช่ค่ะ อืม อืม
นะครับว่า มันทำได้จริงในคนที่ศรัทธาเขาก็ให้กำลังใจกันแต่ในคนที่เขาไม่ศรัทธาเนี่ยเขาก็อยากจะรู้ว่ามันจะสามารถพิสูจน์ทราบเรื่องต่างๆได้หรือไม่อะไรยังไงนะครับผู้ชมครับเดี๋ยวคงต้องติดตามการ
ค่ะ
action ของสำนักพุทธนะโดยเฉพาะทนายอนันต์ชัยแล้วก็มูลนิธิกองทัพธรรมเนี่ย
ค่ะ
เขาจะจัดการเรื่องนี้นะครับถ้าสมมติสำนักพุทธไม่จัดการครับ